อ่ะกราบสวัสดีครับ ผมโอนิกดีกรีดวันนี้เรามาอยู่ในเกม Pokemon Weird Type Fun อี พี หก กันแล้วนะครับ นี่ เรามีตัวหนึ่งที่ นำเสนอ เออ นั่นก็คือเอ คูไซฮานะ ซึ่งเป็น โอ้โห เหมือนเอ่อบอลดิสโก้เนี่ย ตั้งชื่อว่าดาวเทียม อ่ะ เพื่อไม่ไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปแมนโปเกมอนแมนชั่นกันเลย ดูดิว่าที่นี่มีอะไร โซร็อก โอ้โห มันใช้ท่า reset มันก็เหมือนอ่า อ่านะทำให้ status กลับเป็นเหมือนเดิม จับดีกว่า โอเค โอ้โห โปเกมอนแคสเวย์ ผมรู้แล้วเชื่อละ โอ้โห ถ้าเป็นโปเกมอนแคสเวย์ วิลสัน โอเค ดูสิว่าที่นี่มีโตมอนอะไร มา โอ้ แห่งเพลอพับเพิ่มเติมมีแค่ขา อ่า ตรงนี้ โอ้โห เป็นการผสมผสานกันระหว่าง ลัตตาลัตตากับอ่า ตัวมัมมี่อะไรสักอย่างนี่แหละที่มัน ร่างแรกของโยมาวารุอ่ะ เนี่ย เป็นการผสมผสานระหว่างโกลัตตาและโยมาวารุที่แท้ทรู ดัสทาตา แม่งร่างสองเอาลัตตาผสมกับซามาโยรุเนี่ย โอ้โห ตั้งชื่อว่าอะไรดีวะเนี่ย อ่าตั้งชื่อว่า ชา ริ ชาลีหลุยส์ อืม จับไปครับ ที่นี่คงจะเอมีแค่นี้ละบ้าง เนี่ยเราฟาร์มลูกอมไปได้สามสิบสามเม็ด อืมดูเบอร์รี่ เราฟาร์มเบอร์รี่ไปเยอะพอสมควรเนี่ย อ่ะมีอะไรไหม ดาร์สตาตา โอ้แม่ง กูเพิ่งจะไอใช้เบอร์ กูเพิ่งจะใช้เบอร์รี่แก้ติด burn นะเนี่ย ยังจะติด burn อีกเนอะ โอ้ยตายเถอะ เวนเอ้ย อ่า อืมใช้สเปรย์เลยละกันสงสัยจะมีแค่นี้ โอ้ แม่งคิดว่าเราเป็นผี อืม คิมานัสึโอ้ โอ้สักขนาดนี้ อืม รูปีเรน มันก็คือ Powder Snow โอ้โหไม่ แล้วมันยังไงวะ อ่าอืมเพนโก เอาลืมไปของ อ่า ไม่อย่าเสร่อไปเอาถ้าถ้าเป็นของเล่นใส่ความรักนะ มันตีไม่เข้า อืม โอ้โหตัวตัวสุดท้ายเป็นสกสกสกันแท้ง อืมความเร็วเทพ ประสานหิวภาวะ เปิดสวิตช์ซะหน่อย อ่า อ่าสังกะสี โอ้ แต่น่าเสียดายคือภาพนี้ไม่มีแบบอะไรวะแบบ ใช้ใช้สเปรย์หมดแล้วมันสามารถ มันสามารถอะไรวะ แบบเราจะถามมาว่าใช้ต่อไหม ไอ้ไอ้สเปรย์ไล่โปเกมอนเนี่ย แม่งต้องมานั่งกด น่าเสียดายที่ว่าภาพนี้ไม่มีแบบอะไรถามว่าสเปรย์ใช้หมดแล้วจะใช้ต่อไหม โหพื้นที่มันช่างใหญ่จริงๆโอ้โหโจร แห่งดาร์ดาร์เลเวลตั้งสามสิบแปดแล้วมันยังไงวะ จะล่อให้ยับเลย กระโดด อ่ะกดสวิตช์เลย อ่ะแล้วก็ขึ้นไปทางนี้ โอ้โห โอ้ปุ๊บเจอเลย อ่ะฉีดสเปรย์ ธาตุเหล็ก อ่ะ โอ้โห นันโซ่ เนี่ยเป็นการผสมระหว่างพัซโซกับไมนัน กันอย่างลงตัว บีควีน โอ้ มันดูเหมือน พลุหรืออะไรสักอย่างนี่แหละ โอ้โห นี่อีกแล้วโลงศพดัดแปลง อ่า ไม่ต้องใช้ยาซะแล้ว อืมกินเบอร์รี่ อ่าจัดไป อ่ะมีลูกอมแถวนี้หนึ่งเม็ด อ่ะแล้วก็ลงไปทางนี้ อ่ะถืออมูเลตคอยเอาไว้ โซล็อก กลายเป็นตัวอะไรสักอย่างนี่แหละ ฉีดสเปรย์ซะหน่อย อืม อ่า ชั้นนี้มีอะไรบ้างนะ ฟูลิสโตขวดหนึ่ง อืม ต้องกด เอ้ย อ่า ฉีดสเปรย์ โอ้โห เราออกตรงนี้ อ่า มามามา แล้วก็กดสวิตช์ตรงนี้ โอ้โห แม่งเจอ โอ้โห มาขนาดนี้แล้ว เอ้า เฮ้ย ที เอ็ม สิบสี่ ชื่อท่าว่าอะไรวะ โอ้ บิลเลบิลเลนส์ น่าจะท่าเบสซาแหละ ท่าพายุหิมะ โอ้โห มันมาถี่เหลือเกิน จะแซะมันยังไงวะเนี่ย โอเค โอเค อ่ะ จับ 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 มา อ้า ถูก ได้แล้วเพโรพับ โอ้โห สักขนาดนี้ ตั้งชื่อสักหน่อยดีกว่า อ่า สาย อ่า สำลี ไม่ว่าจะไปตรงก็เหอะ กุญแจ เฮ้ย ตรงนี้มีทางเข้าอ่ะ ไหนดูดิ โอมีฟอลเลอร์สโตน มันคืออะไรวะ ฟอลเลอร์สโตน อ๋อ มันหินสลับอีโว แล้วมันใช้กับดาวเทียมได้ด้วยนะโอ้โหใส่หานะ เฮ้ย อะไรวะน่ะ เหมือนลิส โอ้เป็น ผีลิสโดะว่ะ แต่ชื่อว่ามิสซิงโน จับดูดีกว่า บอลขาวไม่ไม่ติด โอ้อันต้าบอก โอ้โห จะแซะมันยังไงเนี่ย ไม่มี false white ไม่ติด เออ ได้สักที อืม ตั้งชื่อให้มัน โอ้โห คราวนี้มาแบบอะไรอ่ะ เหมือนผีโปเกมอนเลย อืม ตั้งชื่อว่า มิสเตอร์เซฟ จัดไป แล้ว แล้วนี่ไปอะไร โอ้โห อ่าไม่รู้เรื่อง เฮ้ย อะไรอะ อะไรเนี่ย มี มนเอ็ม มันตัวหาอะไรวะเนี่ย อ้าว ทีเดียวตะ จอดเลย เฮ้ย สู้ต่อได้ด้วย ลองจับดูดีกว่า คือมันจับได้นะ แต่ว่า โอ้โห ติดยาก เฮ้ย จริงๆเอาไว้ มันสู้อีกทีใช่ป่ะ ไว้ที่หลังเลยแล้วกัน โอ้โห คราวนี้ตัวอะไรวะเนี่ย เหมือนแอะ ดูจากทรงแล้วเป็นฟิโนน เฮ้ย จริงนี่คือเรา เฮ้ย ตรงนี้มันปั๊ม เอ็ก พี ได้นะไอ้ตรงเนี่ยน่ะน่ะน่ะ ไอ้ตรง อ่า แผ่นอะไรไม่รู้อะ จดบันทึกแล้ว อ่า ไม่รู้เรื่องอะ ฟาร์มเวลอย่างดี ไว้จับมันที่หลัง ตอนนี้เอาไว้ก่อน อ่ะ ใช้เชือก เฮ้ย ผู้นำยิมเป็นแรลลี่ เดี๋ยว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  ถ้าตามปกติยิม ยิมเกาะเกรนชื่อว่าคาซุระ แต่ แต่ยิมภาพ แต่ ภาพนี้ เอากี้ เป็นผู้นำยิม โอ้โห ไอ้นี่มาไกลมาก ย้ายจากพาวเดียมาคันโตได้ไงวะ โอ้โหคราวนี้ตอบคำถาม เราขอตัด ช่วงไอ้อะไรอะสู้กับเทรนเนอร์ อันนี้เขาว่า ซูโบมิพัฒนาเป็นโรเซเลได้ไหม อ่าพัฒนาแล้ว อ่าคำถาม รอบ คำถามข้อต่อไปอ่ะ เข็มกัดทั้งเก้า เป็นที่ยอมรับในโปเกมอนลีกไหมไม่อ่ะ อ่าคำถามข้อต่อไป มา เดสมาร์ทอีโวได้สามขั้นหรือไม่ไม่อ่ะ มันอีโวได้แค่เดสคาน อ่า ข้อต่อไป คิเมล่าได้ผลกับประเภทความฝันหรือไม่ ไม่อ่ะโอ้ยยิมนี้สายเคออสว่าไม่รู้แพ้ธาตุอะไรชนะอะไร อ๋อ อืมมามามา ที เอ็ม ยี่สิบแปด ทูมสโตนี่ไม่ใช่มันมีที่ไหนล่ะ โอ้โห บาเลียส กลายเป็นตุ๊กแกไปละ อืม อ่าโอเค
A few moments later.
เอากิ อืม อ่ามามามา ผู้มาจากพาวเดียเป็นหนุ่มออฟฟิศเนี่ย โอ้คนนี้เป็นเฟอร์รันเวลสี่สิบสอง อืมเคียวพิษ เอาติดพิษอีกเจริญ อืมแงบสักทีโอ้โห อ่าของกินเหลือซะหน่อย แม่มเอ๋ย เอิมคริสตัลเอดดิ อ่ามันก็ติดพิษเหมือนกัน อืม สองแล้ว สาม โอเค ไปแล้วหนึ่ง เวลสี่สิบสี่ละ สลับฮักส์ ดาวทีมเลเวลยี่สิบหก อ่าตัวต่อไปเป็นโซล็อก อ่าส่งเพนโกไป มาเลยดีกว่า เนี่ยมันเหมือนไอ้ อะไรสักอย่างแหละ นูรัช เฮ้ยเฮ้ย เกินไปเกินไป โรลลิ่งคิกซะหน่อย โอ้ยโอ้ย แรงเอาเรื่องอยู่นะ สาดน้ำมันไปที เฮ้ยแพ้เทค แพ้เทคจริงเหรอวะ อืมสเลอพับ อืมส่งเอบิ๊กอุ้ยออกมา โอ้ เหมือนเอ อืมสเปซแลบ ได้อยู่ อ่าตัวเฟอร์ควีน ตัวเมื่อกี้เป็นเพโดรีม แล้วมันยังไงวะ โอ้ ได้แค่นี้เหรอ จะมาสู้อะไรบิ๊กอุยเรา อ่า โอ้โห เป็น เข็มกัดว่างเปล่า อ่า เพิ่มพลังพิเศษ ได้ ที เอ็ม สามสิบแปด จากอาโอกิ ที เอ็ม อะไรวะ ดูดิ เลดใจแอน ไม่น่าใช่นะ <laughs> โอ้โห ยิมวอยแต่ให้ ท่าคอสมิก อะไรเนี่ย อืม อ่า เราได้เข็มกลัดที่เจ็ดแล้วเราไปต่อดีกว่า โอ้ย ติดพิษ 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 อ่า ออกแล้ว มาซากิ ไม่ได้เจอกันนานเลยนะเนี่ย ว่าจะไปเกาะ เซวี่อ่ะ จะไปเกาะหนึ่งซะหน่อย อ่ะ ไปก็ไป ไปเกาะหนึ่งกัน อ่า ถึงฝั่งแล้ว นี่คือเกาะที่หนึ่ง เพื่อนของฉันซิริโอมาทำงานที่เนี่ย อ่า ไปกันเลย โอ้ เนี่ยซิริโอ โอ้ อ่าเนี่ย ผู้จัดการ พี ซี อืม ตอนเนี้ยคอมมันยังทำงานไม่ได้เนี่ยในเกาะเนี่ย อืม ต้องส่งอ่า ดาวชิ้นดาวตกให้ อ่า อ่า ตอนเนี้ย ลุงร้านเกมเนี่ย อ่า แล้วให้ไอ้ตั๋ว ไปเกาะต่างๆ ได้แค่สามเกาะ แล้วก็ขยายแผนที่ด้วย อ่ะ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมและเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ